นี่เป็นไงน้องแกะครับคุณผู้ชมเราต้องเอาออกมาโชว์ไหม นี่เรียกเสียงแกะ อันนี้เรียกเสียงทิ้ง อันนี้เรียกเสียงเปิด และนี่คือหุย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  ก็จัดจุ่มไปเลยในตะกร้าที่1 359 บาทกับความคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยความน่ารักและความยิ่งใหญ่แบบนี้ มุงยิ้ว น้องโคอาล่าครับ และตัวที่ออกลิงนะจ๊ะบอแมนสิงโต สิงโต อันนี้หูอย่างน่ารักเลยอ่ะ6 ปีป่ะทุกคน